นิทานสองพี่น้องที่จุดจบมันไม่ได้เป็นอย่างที่คิด ฮันเซลเกรเทล Analog Horror ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ที่ช่อง Eli Aharon กันด้วยนะครับ ฮันเซล and เกเทลเป็นหนึ่งในการ์ตูนอีโซปรัมปราที่จะว่าด้วยเรื่องของสองพี่น้องที่หลงเข้าไปในป่า ไปยังบ้านแม่มดที่เต็มไปด้วยขนม ซึ่งบ้านนั้นเปรียบเสมือนกับตัวล่อของเด็กๆนั่นเองครับ แต่ในเรื่องนี้นั้น ตอนที่ฮันเซลไปเจอกับบ้านของแม่มด ฮันเซลจะได้หายตัวไป จนกระทั่งเขาได้ไปเจอกับตัวเจ้า Big Bad Wolf โดยที่ฮันเซลกับเกรเทลนั้นจะแยกออกจากกัน เลยทำให้เกรเทลนั้นจะไม่รู้เลยครับว่าฮันเซลไปอยู่ที่ไหน และฮันเซลเป็นอย่างไรบ้าง ซึ่งในระหว่างที่เราได้ดูวิดีโอไปนั้น ความสยองก็จะค่อยๆเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้งเจ้า Big Bad Wolf ที่ค่อยๆ ขยับหน้าเข้ามาหาอย่างใกล้ๆ แม้กระทั่งฮันเซลเองที่เหมือนว่าตาจะถลนออกมา รวมถึงเกรเทลที่หน้าซูมเข้ามาใกล้ๆ และยังรวมถึงแม่มดด้วยครับที่เข้ามาใกล้จนทำให้เรารู้สึกว่ามัน Uncanny Valley ยังไงก็ไม่รู้เลยครับ และในตอนสุดท้ายครับ เกรเทลจะถูกมัดอยู่กับเก้าอี้ โดยที่มีฮันเซลนั้นถูกแขวนตายอย่างน่าอนาถอยู่ข้างหน้าของเธอ ซึ่งน่าจะทำให้เราได้รู้ครับว่าคนที่เป็นผู้ชาย ชาวประมงที่ผมเคยบอกนั้น ก็คือฮันเซลนั่นเองครับ บอกเลยครับว่ามันเป็นหนึ่งใน Analog Horror ที่เนื้อเรื่องเชื่อมต่อกันอย่างสนิทใจเลยครับ ทุกครั้งที่ผมได้มาดูเนี่ย ไม่ว่าจะเสียง element รวมถึง background story มันน่ากลัวมากๆเลยครับ ทุกท่านคิดเห็นยังไงฝากคอมเมนต์กันไปด้วยนะครับ